สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ะ ไปสวนเพิ่งกลับเนาะเพื่อนๆนะก็เลยแวะร้านขายเนื้อ ร้านเพื่อนพี่แอนดี้นั่นแหละจ้ะนะพับแขนเสื้อขึ้นก่อน <laughs> มันไอ้นี่มันลุงลังเพื่อนๆ เออ มันชอบหลุดลงนะ พับก่อนเด้อเพื่อนๆได้ขออนุญาตก่อน นะจากเลยแวะ ร้านเพื่อนแอนดี้จ้ะ ร้านเพื่อนแอนดี้เขาขายพวกเนื้อสัตว์เนาะ พวกเนื้อสัตว์ พวกพาย พวกสเต็กพาย พวก sausage roll อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ พวกเกี่ยวกับ อาหารฝรั่งนี่แหละจ้ะนะ จอยไปซื้อขาหมูมาจ้าขาหมูช่วงสะโพกอะจ้ะนะไม่ใช่ช่วงต้นขาไม่ใช่ช่วงตรงขาที่เอามาทำข้าวขาหมูนะช่วงสะโพก หรือเปล่าเขาเรียกไงอะเพื่อนๆช่วงสะโพกเลยเนาะมันใหญ่ขนาดเนี้ยเนาะเนี่ยช่วงเนี้ย นะจะมารีวิวให้ดูจ้ะนะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามว่า แพงไหมหมู หมูอะแพงไหมเนื้อสัตว์แพงไหมมันก็แล้วแต่เกรดเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็แล้วแต่เกรด แล้วแต่ว่า เราจะซื้อแบบไหน เนื้อวัวก็แพงจ้ะนะเนื้อวัวแพงเนื้อกะเนื้อ ถ้าซื้อตามตามห้างเนื้อพวกเนื้อวัวจะแพงแต่เนื้อหมูไม่ค่อยเท่าไหร่เนื้อไก่ไม่เท่าไม่ค่อยเท่าไหร่ราคาพอสู้ได้เนาะ สำหรับคนอังกฤษนะ แต่ถ้าคิดเป็น เงินบ้านแล้วก็ถือว่าถูกจ้ะ นี่เราจะยกให้ดูหนักมากเพื่อนๆเอ้ยจอยกว่าจะพายมาถึงบ้านได้ดีนะเอาเป้ไปจ้ะ นั่นแหละ ยัดใส่เป้มาเพื่อนๆ <laughs> ดูดูดูนะนู่นน่ะเห็นไหมนะนี่ นี่ เห็นไหม นี่จ้ะสองขาเนี่ยจอยเขาไม่ชั่งน้ำหนักนะเพื่อนๆนะ เขาจะตัดเป็นขาอย่างนี้แล้วเขาก็จะขายขาละ สองขาเนี่ยนะยี่สิบปอนด์จ้ะขาละสิบปอนด์ตกเป็นเงินไทยก็เจ็ดร้อยหกสิบบาทจ้ะเพราะค่าเงินไทยมันลงแล้วช่วงนี้ประมาณ สามเจ็ดสามสิบแปดแต่จอยกะกะให้เป็นสามสิบแปดบาทต่อหนึ่งปอนด์นะจ๊ะเพื่อนๆปอนด์จะปอนด์สปริงเนาะ ไม่ใช่เงินยูโรนะ จอยใช้เงินปอนด์จ้ะนะก็ขาละสิบปอนด์จ้ะนะขาละสิบปอนด์สองขาก็ยี่สิบ เป็นเป็นเงินไทยก็เจ็ดร้อยหกสิบบาทจ้ะ ถือว่าคุ้มจ้ะพอดูเพื่อนๆเรามาแล่เอาเนาะ มันก็จะมีพวก ติดมันจ้ะ นะแล่เอาส่วนตัวนี้เราจะเอามาแบบทำแบบ เขาเรียกอะไรต้มยำก็ได้จ้ะนะ มาดัดแปลงทำเอาจะทำต้มต้มยำทำอะไรอย่างเงี้ยจอยซื้อมาสองขาเพื่อนๆมาสองขา เดี๋ยวจอยจะแล่จะแล่เอาไว้ทำพนงพะแนงไว้ผัดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเดี๋ยวขอวาง ไอ้นี่ก่อนจ้ะ วางเข้าในไอ้นี่ก่อน ในถาดในอะไรก่อน เนี่ยจ้ะซื้อมาก็ได้เยอะจ้ะ มีทุกวันจ้ะ เขาเรียก pork shank จ้ะ pork shank pork shank pork อะไรนี่แหละจอยก็สำเนียงไม่ไปเนาะบอกตรงๆเถอะ ถือว่าถูกเนาะเพื่อนๆเนาะคิดอย่างจอยไหมไม่แพงจ้ะ แอนดี้เขาจะมีเพื่อนขายเนื้อนี่มีอยู่สองร้านจ้ะแต่คนละคนกันนะ แต่ทั้งสองคนนี่เป็นเพื่อนกับแอนดี้จ้ะ แต่ สองร้านนี่ก็ขายไม่เหมือนกันหรอกจ้ะเพื่อนๆเนาะราคาเขาก็คิดไม่เหมือนกันจ้ะ เพื่อนแอนดี้คนนี้เขาก็ชื่อเหมือนแอนดี้นี่แหละจ้ะแอนดี้เหมือนกัน เนี่ยจ้ะจอยก็จะแล่ประมาณนี้จ้ะ กระดูกก็เอาไว้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้เนาะพูดถึงเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้จ้ะเยอะนะเพื่อนๆสำหรับจอยแล้วเยอะมากจ้ะ หลายโลเลย เลาะ แล่จ้ะ มีดคมๆหน่อยเด้อ ถ้าไปซื้อในตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมันก็แพงจะต่อแพ็คเนาะ แพมันแพงจะขนาดกระดูกหมูอะเพื่อนๆนะซี่โครงหมู กระดูกหมูซี่โครงหมูอะแพงจ้ะที่เนี่ย เพราะส่วนใหญ่พวกร้านอาหารเขาจะจะนำเอาไปทำพวก ซี่โครงหมูอบอะไรเงี้ยจ้ะเพื่อนๆ จอยก็ ประหยัดหน่อยจอยก็ซื้ออย่างนี้มาทีละเยอะๆจ้ะ ซื้อมาแล้วก็หั่น แช่ช่องแข็งเอาไว้กิน อย่างนี้ แล่เอาให้หมดจ้ะเพราะจอยจะไม่เก็บกระดูกไว้จ้ะ จอยจะทิ้ง ทิ้งกระดูกเนาะ บางคนก็บอกเก็บเอาไว้ทำน้ำซุปเก็บไม่ได้แล้วจ้ะตู้เย็นเต็ม เก็บไม่ได้ละตู้เย็นเต็มจ้ะ อันนี้มันคือการประหยัดเงินของจอยจ้ะถ้าซื้อแบบเนี้ย จอยก็เคยทำให้ดูหลายๆคลิปแล้วเนาะว่า จอยซื้อมาแล้วจอยก็ เอามาหั่นอย่างเงี้ย อย่าไปทิ้งมันเสียดาย ตรงไหนที่มันมีเนื้อหั่นออกมาให้หมดจ้ะ จ้ะ มีดก็ต้องคมนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่คมไม่ได้จ้ะ เพราะหมูมันไอ้นี่มันเหนียว ช่วงหนังนะจ๊ะ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาก็เขาแล่ไม่เป็นไงเพื่อนๆนะนอกจากร้านขายเนื้อเขาจะแล่เป็นจ้ะส่วนใหญ่ก็ เอามาอบกันจ้ะ อบมากๆเขาก็เบื่อกันไงทีเนี้ย งานอบอะ สำหรับจอยจอยก็มาทำเมนูที่จอยต้องจะกินนะจ๊ะ ผัดกะเพราแกงพะแนงแกงเขียวหวาน ผัดไก่เอ๋หมูผัดขิงอะไรก็ทำไป เอามาแล่ตากแดดไว้ก็ได้จ้ะทำหมูส้มหมูอะไรอย่างเงี้ย นี่จ้ะ นี่เห็นไหมนี่เนื้อทั้งนั้นนะจ๊ะเนื้อ เนื้อติดมัน ไม่เคยทำงานในร้านขายหมูมาก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ ก็หัด แล่เอาอย่างนี้จ้ะอย่างนี้เลยจ้ะมันเลยคล่อง บางบางท่านบอกว่าแล่แล่คล่องจัง ทำงานร้านขายหมูขายเนื้อมาเหรอไม่จ้ะไม่เคยทำจ้ะ ทำบ่อยไงทำ ซื้อมาแล้วก็หั่นแล่อย่างเงี้ยบ่อยๆมันก็ ไอ้นั่นเองจ้ะ มันก็เป็นเองเนาะ มันก็ถนัดเองมันก็รวดเร็วเองจ้ะคล่องตัวจ้ะ นี่มันก็จะออกมาอย่างเงี้ยจ้ะเป็นซี่โครงเป็นกระดูกอย่างเงี้ยนะ บางท่านก็เอาไปต้มทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวจ้ะ จอยก็คงไม่เอาจ้ะ มีที่เก็บละ คงจะทิ้งอะจ้ะอันนี้ก็หั่นหมดแล้วจ้ะกระดูกก็ทิ้งนะหนังจอยก็ไม่เอาไว้นะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ ได้หลายโลยี่สิบสามสิบโลมั้งเพื่อนๆเอ้ยเนี่ย จอยจะหั่นให้มันมีติด มันไว้ด้วยจ้ะอันนี้ก็คือขนจากหมูนั่นแหละจ้ะ ใช้เวลาการหั่นแล่จ้ะก็ จะเป็นอย่างนี้จ้ะนะ แล่เสร็จ เอาไว้ใช้ได้เป็นเดือนจ้ะเนี่ย ถ้าไม่กินทุกวันนะหมูก็ไม่ได้กินทุกวันหรอกจ้ะนะ ดูชิ้นน่ะ คุ้มจ้ะ เจ็ดร้อยหกสิบบาทบ้านเราอะนะยี่สิบปอนด์ที่นี่ จอยก็จะหั่นซอยเป็นชิ้นๆเล็กๆเอาไว้จ้ะนะ สำหรับผัดสำหรับแกงอะจ้ะ ขนมันเยอะจ้ะเพื่อนๆนะขนาดล้างน้ำไปแล้วนะเนี่ย เพราะว่า เขาเขาไม่ได้โกนเหมือนบ้านจะไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงเพื่อนๆนะแต่จอยจะให้มันมีมันด้วยจ้ะนะตอนเราไปปรุงไปแกงมันได้นิ่มๆจ้ะ เอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่คนชอบจ้ะเพื่อนๆ จอยชอบแบบนี้เนาะ จะเอามาทำ แหนมหมูส้มหมูก็ได้จ้ะนะ แล้วแต่คนจะกินนะนะพูดถึง จ้ะ หั่น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไปจ้ะแล้วแต่คนแล้วแต่ เพื่อนๆจะทานเนาะ มันคุ้มดีไงซื้อแบบนี้นะเพื่อนๆเด้อถ้าอยู่ตัวอังกฤษอ่ะ ถามเขาแต่แต่แต่ละร้านมันราคาไม่เท่ากันเด้อเพื่อนๆจะจะบอกไว้ก่อน ที่อื่นจอยไม่รู้ราคาเท่าไหร่เขาก็คงจะชาร์จ ไม่เหมือนกันนะจ๊ะนะ เขาคงจะชาร์จแพงกว่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ พอจอยซื้อที่นี่มันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่ามีแต่จอยคนเดียวที่ซื้อถูกนะถ้าฝรั่งจะซื้อหรือคนอื่นจะถูกซื้อที่ร้านเพื่อนแอนดี้ก็ราคาเท่ากันจ้ะ อย่างเงี้ย มันได้สะดวกหั่นแล้วก็เก็บใส่ถุงแช่ช่องฟิตเอาไว้ยามอยากจะกินก็ เอาออกมาจ้ะ มาแกงมาผัดก็ว่ากันไปเนาะ ช่วงไหนเหนียวๆก็ทิ้งเด้อเพื่อนๆ แฟนจอยนี่เขาจะไม่ค่อยชอบเอ็นหมูจ้ะนะเอ็นหมูนี่ มันเหนียวไงเพื่อนๆมันเคี้ยวกรุบกรุบกรุบฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบกันจ้ะนะ แต่เรานี่ชอบจ้ะ ก็ก็ได้ห้าถุงจ้ะนะเพื่อนๆนะแบบนี้คือแบบหั่นไว้แล้วสำหรับพร้อมแกงจ้ะ อันนี้แบบก้อนนะยังไม่ได้หั่นอันนี้แบบยังไม่ได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบก้อนอย่างนี้จ้ะได้สี่ถุงจ้ะแบบเนี้ยได้สี่ถุง เนี่ยจ้ะจอยก็ซื้อแบบนี้มากักตุนเอาไว้ตลอดจ้ะนะเพราะว่ามันประหยัดด้วยจ้ะมันไม่แพงเนาะ ได้ตั้งเยอะแล้วเราก็ก็กินได้หลาย หลายวันนะจ้ะเพื่อนๆนะโอเคยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะทุกคน